เล่าลูกหลานฟัง เสียงดังๆช่วยบอกทีเล่าให้คนอื่นฟัง ว่าพระสมเด็จวัดระฆังยังยากทำเทียมทำเทียมไม่ได้มีน้อยมีไม่มาก ระวัง คนทำเทียมมาหลอกให้เสียสตังค์ ระวังให้ดีๆเล่าให้คนอื่นฟังที ลูกหลานจำ พุทธศิลป์ต้องถูกพิมพ์ ทั้ง5พิมพ์ทรงสวยงามจากการรังสรรค์แกะแบบแม่พิมพ์ยุคโบราณไม่ได้เลอะเทอะ เนื้อผงมวลสารอันเป็นมงคล ที่สำเร็จจากการเสกและจารด้วยพระคาถาอาคมมันเข้มข้น ปฐมังอิทิเจตรีนิทิงเหมหาราชและผงพุทธคุณ กลายมาเป็นเนื้อพระสมเด็จวัดระฆัง ทำให้เนื้อดูคล้ายๆมีชีวิต พระสมเด็จเนื้อทุกองค์ หนึกนุ่มนวลนวลตาแข็งแกร่งมีน้ำหนักตึงตึงมือ แยกเสร็จตั้งแต่ตอนท่านทำไม่เหมือนพระ ที่เห็นดาดเดือน ยากทำเทียม หลักสำคัญ ข้อที่3คือใบประกันใบการันตี ที่สำคัญที่สุดริ้วร่องรอยที่ต้องมีคือสำคัญ เป็นใบประกันที่สำคัญที่สุดและต้องมีทุกองค์ มีบ้างมีน้อยต้องมี รอยปูไตรอยหนอนด้นรังปลวกเก่าๆหลุมบ่อโลกพระจันทร์ มีอยู่2ที่ บนพื้นผิววัดพระสมเด็จวัดระฆังกับบนโลกพระจันทร์เท่านั้นเอง ริ้วระแหงที่เป็นเกล็ดกระดีบริเวณด้านหลังที่คล้ายๆรากใบผักชีเป็นเส้นๆโค้งไปโค้งมา ยากที่ทำเทียมและไม่มีที่ทำเทียม ไม่มีใครสามารถทำเทียม ถ้ามีบนพื้นผิวด้านหลังพระสมเด็จวัดระฆัง ท่านครูบอกดังๆว่าทีเด็ดวัดระฆัง และมีที่เดียว วัดอื่นๆไม่มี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  ยาก พระทำมือยุคโบราณของสมเด็จโต มีน้อย มีไม่มาก หายาก เสียงท่านครูพูดดังๆได้ยินได้ฟังกันทั้งอำเภอเฮ้เธอให้ระวังพระสมเด็จวัดระฆังอะรู้ยัง ยากทำเทียม ทำเทียมไม่ได้ หายากว่างมเข็มในมหาสมุทร หยุดให้ระวัง มีไม่มากมีน้อย ต้องเต็มร้อยทั้งสามหลักพุทธศิลป์ต้องเต็มร้อยเนื้อมวลสารต้องเต็มร้อย รีร่องรอยยิ่งต้องเต็มร้อยวัดระฆัง ต้องเต็มร้อยเท่านั้นบ่อเต็มร้อยบ่อยังบ่อมีบ่อใช่วัดระฆังเสียงดังๆให้ลูกหลานช่วยเล่าทีพระสมเด็จมีน้อยมีไม่มาก และต้องเต็มร้อย รู้ยัง วัดระฆัง ยากทำเทียม